สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้ผมพาท่านมาเหนือสุดในสยามนะครับ ที่อำเภอแม่สายครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ ก็พอจะมีเวลาว่างครับ จึงถือโอกาส พาท่านนะครับมาชมบ้านชมเมืองนะครับอำเภอแม่สาย นะครับ พวกท่านก็คงจะได้รับข่าวคราวหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับอำเภอแม่สาย นะครับ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะครับ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ อำเภอแม่สายก็เจอ อุทกภัยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาน้ำท่วมน้ำไหลหลากนะครับ ที่น้ำมาจากในประเทศเมียนมานะครับ วันนี้ก็พาท่านมาชมบรรยากาศตัวเมืองของแม่สายมาดูเศรษฐกิจ การค้าการขายเมืองชายแดนนะครับ เพราะว่า ในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ก็วางยุทธศาสตร์ ให้แม่สายนะครับ เป็นเมืองทางด้านการค้าการขาย นะครับ ศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจนะครับ พอเข้ามาในตัวอำเภอแม่สายแล้วท่านก็จะเห็นว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ สดชื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะ สำหรับการค้าการขายเลยทีเดียวนะครับ มาช่วงอาทิตย์ก่อนก็ฝนตก นะครับ พายุเข้านะครับ บรรยากาศการถ่ายทำก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส ครับ แม่สายตอนนี้นะครับ ดูภูมิทัศน์ สภาพตัวเมืองก็ ท่านจะเห็นว่าสะอาดหูสะอาดตานะครับ เพราะว่ามีการเอา สายไฟฟ้าสายสื่อสารต่างๆนะครับ ลงดินกันหมดแล้วนะครับ สำหรับไฟส่องสว่างกลางถนนก็จะเป็นเสาไฟฟ้า ขนาดใหญ่นะครับ เป็น เสาไฟฟ้าไฮแมสนะครับ ก็สามารถที่จะให้แสงสว่างนะครับ ในเวลายามค่ำคืนได้นะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศกลางเมืองแม่สายเลยนะครับ ก็ใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายแล้วก็ต้องหาโอกาส มาเช็คอินที่อำเภอแม่สายนะครับ นี่ก็จะเป็น จุด ไฟแดงนะครับ ก่อนที่จะถึงด่านพรมแดนแม่สายนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันดีโอกาสดีๆก็ถือโอกาสพาท่านนะครับ มาชมบรรยากาศการค้าการขายกันครับ ครับแม่สายแล้วก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มี ชนชาติพันธุ์อยู่หลายกลุ่ม ที่อาศัยอยู่ในตัวเทศบาลแม่สายนี้แห่งนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าตึกรามบ้านช่องนะครับ การอยู่อาศัยนี่ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ตลาดที่เราเห็นรถจอดเรียงรายอยู่ด้านซ้ายนี่นะครับก็เป็นบริเวณตลาดสดของอำเภอแม่สายนะครับ เมื่อกี้ก็เล่าว่า แม่สายนะครับเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดนะครับแล้วก็ เป็นอำเภอที่มีค่อนข้างที่มีพี่น้องชนชาติพันธุ์ค่อนข้าง หลากหลายนะครับโดยเฉพาะ พี่น้อง ไตนะครับก็มีพี่น้องไตนะครับไตใหญ่ นะครับคนเมืองนะครับหรือว่าไตยวน นะครับคนพี่น้องไตลื้อนะครับ แล้วก็ชนชาติพันธุ์ คนจีนยูนานหรือว่าจีนห่อเนี่ยก็ค่อนข้างมากพอสมควร อาคา นะครับแล้วก็ หลายๆชนชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับในบริเวณของตัวอำเภอแม่สายนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายตลาดสดวันนี้ก็เห็นรถลา ก็ค่อนข้างคึกคักมากสมควรครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น บริเวณหน้าสถานีตำรวจ นะครับถัดไปก็จะเป็นศาล ศาลเจ้านะครับศาลเจ้านะ ก็ถัดจากศาลเจ้าที่ท่านเห็นมีรถจอด เรียงรายอยู่ด้านหน้ารถสามล้อที่จอดเห็นด้านนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับตลาด การค้าการขายดอยเวานะครับวันนี้ก็จะ พาท่านนะครับมาชมมาดูบรรยากาศ การค้าการขายว่าที่อำเภอแม่สายนั้นเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวก็คงจะหา ที่จอดรถนะครับแล้วก็จะพาท่านชมบรรยากาศโดยทั่วไปครับเดี๋ยวก็ตามกันไปเลยครับเดี๋ยวก็ตามกันไปเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็พาท่านมาเดินชมนะครับ บรรยากาศการค้าการขายนะครับบริเวณกลางเมืองของอำเภอแม่สายนะครับจังหวัด เชียงรายนะครับวันนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสเป็นอย่างมากนะครับก็พาท่าน ชมบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่ามีรถราค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ก็อาคารสูงที่ท่านเห็น อยู่ด้านหน้านั้นนะครับนั่นก็เป็นด่านพรมแดนนะครับแม่สายนะครับซึ่งจากตรงนี้เราสามารถ ที่จะข้ามแดนไปยังเมืองท่าขี้เหล็กนะครับประเทศเมียนมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่อยู่ติดกับพรมแดนอำเภอ แม่สายนะครับซึ่ง จุด ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดผ่านแดนนะครับเราก็สามารถที่จะข้ามแดน ไปได้อย่างสะดวกนะครับท่านก็สามารถไปทำ เอกสารการผ่านแดนหรือ border pass ได้นะครับณที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับก็จะมี จุดบริการสำหรับการทำ เอกสารการผ่านแดนนะครับหรือว่า คนที่มีพาสปอร์ตก็สามารถข้ามได้นะครับ ดูเหมือนว่าจะอยู่ได้อยู่ประมาณสองอาทิตย์หรือว่า ประมาณสิบสี่วันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะถือโอกาสพาท่านมาชม การค้าการขายนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม หนักนะครับเมื่อปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับส่วนปีหกแปดก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ทางทหารช่างนะครับก็ทำการ จัดทำพนังกั้น ลำน้ำสายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าสู่เขตเศรษฐกิจของตัวอำเภอแม่สายนะครับ ก็บริเวณที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นบริเวณ ตลาดการค้า ดอยเวาที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านไปชมบรรยากาศ การค้าการขายว่า วันนี้ที่อำเภอ แม่สายนะครับเศรษฐกิจ เป็นอย่างไรบ้างมีนักท่องเที่ยว มากไหมนะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ตลาดการค้าบริเวณ วัดดอยเวานะครับซึ่ง แห่งนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับการค้าการขายการขายของต่างๆอันนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางขึ้น ไปวัดดอยเวานะครับอันนี้เป็นร้านค้าร้านขายที่อยู่ ใกล้ๆกับทางข้ามไปประเทศเมียนมานะครับ ก็วันนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับอ่าก็ยังอาจจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับนี่ก็เป็นร้านค้าร้านขาย มีจำหน่ายสินค้าอะไรมากมาย ครับ ข้างบนก็จะเป็นทางขึ้นไป บริเวณวัดดอยเวานะครับ ข้างบนก็จะมีไอ้สกายวอล์กนะสำหรับ ชมวิวนะครับ สองฝากฝั่ง ลำน้ำสายนะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายจำหน่ายผ้าพื้นเมือง พวงกุญแจหมวก ก็มีเยอะแยะนะครับพวก อของแห้งของฝาก นี่ก็จะเป็นพวกหมวก พวกหมวกพวกอะไรเยอะแยะร่ม ครับนี่ก็เป็นพวกกระเป๋า นี่เป็นจำหน่ายกระเป๋าอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับท่านสามารถที่จะมา ซื้อของฝากของอะไรได้นี่ก็เป็นพวกกระเป๋าเดินทาง ครับกระเป๋าถือกระเป๋าผู้หญิงสุภาพสตรี อ่าด้านนี้ก็จำหน่ายพวกเสื้อผ้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวนี่ก็เป็นผ้า พรมเช็ดเท้า นี่ก็เป็นเกาลัดทอด ของฝากจากแม่สายครับมาเดินดูบรรยากาศทั่วไปก่อน ครับนี่ก็เป็นบริเวณตลาดการค้า ของ ที่บริเวณวัดดอยเวา ครับก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้านำเข้า จากประเทศจีนนะครับ นี่เป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อ หมวก ครับ นี่ก็เป็นพวกของขบเคี้ยว ข้าวต้มขนม มีเยอะแยะเลย พวกผลไม้ดองพวก ต่างๆนี่ก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าจอ แอล อี ดี ทั้งหลาย ไฟฉมไฟฉายวิทยุ หลอดไฟ นี่ก็เป็นเสื้อผ้า เป็นนาฬิกา นาฬิกาก็มีเยอะแยะเลยนาฬิกา แว่นตา นี่ก็เป็นพวกผมทำผม ทำเผ้าทำผม เป็นเสื้อผ้า เป็นผ้านะครับ นี่เป็นเครื่องสำอาง เครื่องสำอางสมุนไพรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสนับคา นี่เป็นผ้าพื้นเมือง นี่ เป็นเกาลัด อาหารขบเคี้ยว นี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้า นี่เป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อเด็ก ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เครื่องนุ่งห่ม ครับ แต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยววันนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะช่วงฤดูฝนเนาะ การค้าการขายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตามกันไปเลยนี่ก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกไฟฉายพวกหลอด แอล อี ดี มีเยอะแยะเลย เดินกันไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศการค้าการขายช่วงกลางเดือนสิงหาคมครับ วันนี้ก็วันที่สิบเก้านะก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินบางส่วนอาจจะ ไม่มากนักครับก็พาท่านมา วัดดัชนีทางด้านการค้าว่าแม่สาย ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็พาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมพาท่านเดินขณะนี้ก็จะเป็นบริเวณ ตลาดการค้าของบริเวณวัดดอยเวา ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนการค้าขนาดใหญ่ นี่เป็นพวกหมวกหมวก มีทุกอย่างเลยหมวกสุภาพสตรีหมวกสุภาพบุรุษ เยอะแยะ นะ มีทุกอย่างมีหมวกนี่ก็ของพวกขนม ขนมขบเคี้ยวของของฝาก มากันครับมาเที่ยวแม่สายก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวที่ ดอยเวากันครับ อาจจะดูเงียบๆนะครับ เดี๋ยวช่วงไฮซีซั่น ก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากพอสมควร ครับ ก็ เดินกันไปเรื่อยนะครับ จากตรงนี้ก็จะไปทะลุถนนสายลมจอย นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็ตามกันไปเลยครับ ครับวันนี้อาจจะดูเงียบเหงานะครับอาจจะยังไม่มีนักท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็เป็น เกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาละนะครับ อาจจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนัก ครับมีทุกอย่างกางเกง นี่ก็เป็น เบ็ด คันเบ็ด ชา ก็เป็นพวกกระเป๋า ครับกระเป๋า ก็เป็นพวกแว่นตา แว่นตา เดินกันไปเรื่อยๆ อุ๊ย นี่เป็นพวกเสื้อผ้า กางเกง นี่ก็เป็นพวกของเล่นเด็กๆวิทยุ พัดลม ของใช้โดยส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีนหมดนี่ก็เป็นร่ม ร่ม ก็การค้าการขายนี่ก็สามารถที่จะวัดดัชนีเศรษฐกิจได้เลยนะครับ กระทั่งการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ไฮซีซั่นด้วยนะครับเศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะ ปริมาณนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่มากนักนี่ก็เป็นพวก ชุดชั้นในของสุภาพสตรี เป็น ชุดแฟชั่นต่างๆสวยๆทั้งนั้นนะครับราคาก็ไม่แพง มากกว่ามี ขายปลีกขายส่ง มีหมดเลยนะครับ ตลาดการค้าดอยเวานะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะ ก็วิดีโอนี้ก็ถือว่า ได้แนะนำท่านนะครับผู้ที่จะมาเที่ยว แม่สายช่วงนี้ก็มาอุดหนุนกันนะครับที่บริเวณตลาดการค้า ดอยเวานี่เป็นพวกขนม ข้าวต้มขนมมีหมดเลย นี่เป็นพวก ผ้าห่ม ผ้านวม ครับเดี๋ยวไปดูสายลมจอยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม เดี๋ยวไปดูกันนะครับแถวสายลมจอย ครับนี่ก็เป็นถนนสายลมจอยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนถนนสายนี้จะเป็นถนนที่คึกคักมากที่สุดนะครับ ก็เนื่องจากได้รับผลกระทบนะ เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับตอนนี้ก็ดูจะแทบ ล้างไปเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะมีงานก่อสร้างด้วยนะครับ ก็แทบไม่มีผู้คนมาเดินเลยนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ปิดตัวไป ค่อนข้างมากพอสมควรนี่เราก็เห็นรถทหารช่างนะครับ ที่ กำลัง ก่อสร้างพนังกั้นน้ำนะครับ ก็เงียบไปเยอะเลยนะครับ อาจจะฝุ่นด้วยเนาะ ก็ช่วงก่อนก็ยังน้ำก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศถนนสายลมจอยนะครับก็ เงียบไปแบบถนัดตาเลยนะครับ แทบไม่มีผู้คนมาเดินเลย ครับ ก็เดี๋ยว หลังจากที่ทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมแล้ว นะครับแล้วก็ เข้าสู่หน้าไฮซีซั่นนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าร้านค้าร้านขายนี่ปิดตัวย้าย ข้าวย้ายของไปขายที่อื่นกันหมดนะครับ ก็มีไม่ถึงสิบล้านเลย นะครับก็นี่แหละผลกระทบนะครับจาก อุทกภัยนะครับ น้ำท่วมไหลหลากเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ช่วยกันรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาระหว่างประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะการทำเหมืองขุดเหมืองนะครับ ในเขตรัฐฉานนะครับซึ่งก็ เวลาฝนตกก็ทำให้น้ำไหลหลากนะครับ ครับวันนี้ก็พาท่านมาดู บรรยากาศสดๆเลยนะครับที่ถนนสายลมจอย เมื่อก่อนอาจจะคึกคัก มากๆเลยนะครับย่านแห่งนี้ ปัจจุบันนี้ก็เงียบเหงา นะครับร้านค้าร้านขายก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็อาจจะมาจากสาเหตุการก่อสร้าง แล้วก็น้ำท่วมบ่อยนะครับแต่ปีนี้ก็ถือว่าโอเคครับดีขึ้นมามากนะครับ แต่ก็ ประจวบกับ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอีกนะครับ ทำให้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยว ล้างไปหมดเลยนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและติดตาม ที่ช่อง baanfai channel มาโดยตลอดนะครับเป็นช่องที่พาท่านชมการเคลื่อนไหว ของเมืองชายแดนนะครับ มาดูการค้าการขายเศรษฐกิจการลงทุนการท่องเที่ยว นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมที่ช่องแห่งนี้นะครับก็ สามารถฝากกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับสายลมจอยถนนที่ เคยคึกคักนะครับปัจจุบันก็เงียบกริบเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ